คนเรามันมีสองลักษณะ ที่ที่มันเด่นชัดนะแล้วก็เป็นสองลักษณะที่มัน มันต่างขั้วกัน คือสมมุติว่า เอ่อต้องการขยับขา หรือขยับมือแต่มันขยับไม่ได้เนี่ย ความรู้สึกเราจะเกิดอึดอัดไหม
อึดอัดใช่
ซึ่งลักษณะอย่างเงี้ยมันก็ทำให้จิตใจเราขุ่นมัวใช่ไหม
ใช่
จิตเราก็เกิดโทสะก็ได้ เหมือนเวลาเราทำอะไรเนี่ย เช่นเราเราเล่นมือถือ นะ เราหรือว่าเราเล่นเกมในมือถือเนี่ย หรือว่าดูข่าวในมือถือ สิ่งที่มันเกิดขึ้นมาก็คือว่า มันเพลินใช่ไหมมันมีที่เขาเรียกมันมีลักษณะเพลินใช่ไหม
ใช่ครับสนุกเลยครับ
เพลินเนี่ยมันมีความพึงพอใจ
ใช่
แล้วมันก็ เวลาผ่านไปก็แทบจะไม่รู้เลย จริงไหม
ใช่ครับ
คราวนี้มันความเพลินเนี่ยมันทำให้เรา จดจ่ออยู่กับสิ่งนั้น แล้ว เราจะไม่สนใจสิ่งอื่น
ใช่
โดยทั่วไปนะความเพลิน แล้วสิ่งที่มัน มันควรทำเราก็อาจจะละเลยก็ได้ เราเคยเห็นภาพคนเดินถือมือถือแล้วก็ตกน้ำไหม
อืม
เราเราคนดูมือถือแล้วก็ ไปโดนรถชนก็มีไปชนรถก็มีคนเพลินแล้วก็
ใช่ครับ
ทำให้เกิดอะไรต่างๆขึ้นมาที่เรา พูดไปเนี้ย อันนี้ก็คือสองขั้วที่ต่างกัน ใช่ไหม ขั้วหนึ่งก็คือ หงุดหงิดรำคาญใจ จะไม่ไม่พึงพอใจกับสิ่งที่ตนเอง ได้รับก็ตามหรือว่าทำไม่ได้ก็ตาม อีกขั้วหนึ่งก็คือ สิ่งที่เรา หลงไปกับมันเพลินไปกับมัน เราก็จะเกิดติดยึดขึ้นมา แล้วถ้าหากว่าที่เราติดยึดเนี่ยถ้าเราคุ้นเคยแล้วถ้ามันไม่ได้เนี่ย มันก็จะหงุดหงิดรำคาญใจ อาจจะกลายเป็นความโกรธขึ้นมาก็ได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
เด็กเราเราเห็นนะเด็กผู้เด็กเนี่ยเวลาเขา เขาเล่นอะไรแล้วเราไปแย่งเข้ามาหรือไปห้ามเข้ามาเขาก็จะไม่พอใจ นะเดี๋ยวนี้เด็กก็เล่นมือถือถูกแย่งก็เขาก็หงุดหงิดใช่ไหม
ใช่
พ่อแม่เดี๋ยวนี้ก็จะง่ายก็คือว่า เอามือถือให้ให้ลูกไปมันจะได้สงบ แต่จริงๆแล้วก็ ถ้าให้ดีนะก็ต้องต้องคุยกันตกลงกันว่า นานแค่ไหนหรืออะไรยังไงแล้วก็จะต้องเขาต้องไปทำ หน้าที่อะไรของเขา ไม่ใช่ปล่อยปละละเลยไปเรื่อยๆ เขาจะกลายเป็นนิสัย หลงความหลง สิ่งที่ที่กล่าวมาเนี่ยคือสิ่งที่มันอยู่ในชีวิตของเราตลอดเลย ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เป็น เป็นชีวิตของเราก็คือ จะทำไงให้เรานะ ไม่ ไม่ไม่ตกอยู่ในภาวะสองสองขั้วนี้ได้ เพราะว่าสองขั้วเนี่ยถ้าพูดง่ายๆก็คือว่า มันเป็นโลกปกติ ของมนุษย์เรา เราก็จะมีศัพท์คำหนึ่งว่าอยู่เหนือโลก ก็คืออยู่เหนือสองขั้วนี้ได้เนี่ย เราก็ไม่ผันจิตใจไม่ผันผวนไปทั้งสองอย่าง เข้าใจนะเข้าใจนะ
เข้าใจครับ
เขาเรียกว่าอยู่เหนือโลก อยู่เหนือความผันผวนทั้งสองอย่าง ภาษาพระท่านเรียก ความเป็นกลางหรือว่าอุเบกขา อุเบกขานี่ไม่ได้หมายความว่าไม่รับผิดชอบนะ เห็นคนตกน้ำเห็นเด็กจะเป็นอันตรายก็ปล่อยช่างมันเป็นเกมเป็นเวรเป็นกรรมอย่างเงี้ยถือว่าไม่ไม่ถูกต้อง หรือว่าโอ้เห็นคนทำไม่ดีอะไรแล้วเราก็พอจะหักห้ามได้หรือว่าจะไป ยับยั้งเขาได้เราก็ต้องยับยั้งในเงื่อนไขที่มี หรือว่า ลูกหลานหรือว่าคนที่เรารู้จักเพื่อนฝูงถ้าเขาจะไปทำในสิ่งที่ไม่ดีแล้วเราก็ให้คำปรึกษาเขาได้ ไม่ใช่วางเฉยแบบ เป็นหลัก เสาหลักเสาตออะไรพวกนี้มันก็ไม่ถูกต้อง ต้องประกอบด้วยปัญญาด้วยอุเบกขาเนี่ยนะต้องประกอบด้วยปัญญา การอยู่เหนือโลกก็คืออยู่แบบนี้อยู่แบบนี้ก็คือ จิตที่นิ่งสงบ จิตที่นิ่งนะแล้วก็มีปัญญา นะคราวนี้เราก็มา มาพูดถึงจิตที่นิ่งหรือจิตที่มีปัญญา จิตที่นิ่งเนี่ย เราจะคุ้นเคยกับคำว่าสมาธิใช่ไหม
ใช่
แต่จริงๆแล้วสมาธิเนี่ยมันมีสองอย่างนะ มันก็คือสมาธิแบบ สมถะภาวนา อยู่ในอารมณ์เดียว เช่นเราเราอ่านหนังสือเราก็จะอ่านหนังสือ หรือว่าเรากำลังสวดมนต์เราก็จะสนใจแต่เรื่องสวดมนต์ ใครจะทำอะไรอะไรอย่างเราก็ไม่สนใจ นะอันนี้เรียกว่า สมถะ แต่ส่วนอีกอันหนึ่งเรียกวิปัสสนา ก็คือ รับรู้ทุกอย่างเลย ใช่ไหมอะไรอะไรจะเกิดขึ้นมาก็รับรู้หมดเลย แล้วก็ใช้ปัญญาเป็นองค์ประกอบไปด้วย สองอย่างนี้ก็เป็นของของของคู่กัน จริงๆเมื่อก่อนนี่เขาเรียกว่าสมาธิเหมือนกันแต่ตอนหลังทางฝ่ายสมถะเนี่ยเขาก็จะ คุ้นเคยกับคำว่าสมาธิใช่ไหมทำไปทำมาก็ ฝ่ายที่เป็นสมถะก็คือเอานั่งสมาธินั่งสมาธิ โดยเฉพาะในเมืองไทย ในเมืองไทยเนี่ย แต่เดิมเนี่ยเราก็จะคุ้นเคยแต่เรื่องของสมถะภาวนา นะก็คืออยู่กับลมหายใจเข้าออกอยู่กับลมหายใจเข้าออกหรือพุทโธพุทโธพุทโธนะ ต่อมาเราก็เริ่ม ฟื้นฟูในเรื่องของวิปัสสนาขึ้นมา ในเรื่องของการตื่นรู้อะไรต่างๆเนี่ย ก็ไปได้มาจากพม่าบ้าง ใช่ไหมหรือว่ามีการค้นคว้าเพิ่มเติมบ้าง มันก็จะมาฟื้นฟูเรื่องของการมีสติ การรู้ตัว พวกเนี้ย ให้แล้วก็ให้เกิดพัฒนาทางปัญญาได้ นี่คือสิ่งที่เป็น สองส่วนที่มันมันอยู่ในศัพท์ที่ผมว่าสมาธิเนี่ยนะ